เช็ค ต่อจากตอนที่แล้วครับ มาถึงสถานี อยุธยาแล้วครับ ขบวนที่รถเร็วที่ 135 ในวันที่ 13 ตุลา 2566 นะครับ
เอ้ยต้นมีอย่างนั้น
มีขบวนรถ นครสวรรค์เข้ากรุงเทพนะครับ เมื่อกี้อ่านไม่ทันครับ
นครสวรรค์กรุงเทพ
ผู้โดยสารกำลังลงเด้อพี่น้อง
แหนมหมูแหนมปลากาย
ช่วงที่ออกจาก อยุธยามาชุมทางบ้านภาชีมาสระบุรี
นี่รถไฟเขาโค้งพอดีขายได้พอดีแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายครับเรามาถ่ายที่เข้าขึ้นเขานะครับ เข้าโค้ง มุมกล้องนี้ผมดันเป็นเน้นวิวนะครับ
โอ้รถอุลตร้าแมนหัวจักอุลตร้าแมน หัวจักอุลตร้าแมน
เน้นวิว
เห็นแล้ว เขาโค้งพอดีเดินทายไปพอดี
คือผมถ่ายแบบบ้านๆนะครับ ถ่ายเท่าที่มุมกล้องหรือออกไปถ่ายได้หมายถึงหน้าต่าง เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแบบให้เป็นมือ กล้องแบบโทรศัพท์ยังรุ่นแบบ ธรรมดาที่ผมเคยพูดอยู่นะครับ ถ่ายเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกไว้ทาง YouTube เผื่อท่านที่ต้องการดูแบบ บ้านๆนะครับ ผมจะอธิบายไม่ค่อย รายละเอียดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยพี่น้อง ใช้วิวทิวทัศน์นะครับ มุมกล้องนี้อาจจะโดน ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่า ดวงอาทิตย์มันขึ้นมาด้านนี้พอดี ตอนนี้มาถึงใกล้ๆ เลยมวกเหล็กมาแล้วนะครับ
เริ่มมาเจาะ เสาเข็มละ
โอ้ยยังไม่ถึงสิ ตรงนี้จำได้ ตอนนี้ก็ กำลัง สร้างต่อหม้อรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเฉียงเหนือ ไปที่โคราชนะครับ ถึงอำเภอมวกเหล็ก ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ครับรถไฟที่เงิน135อาจจะยินเสียงแม่ค้านะครับ เพราะให้เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ แม่ค้าก็จะตะโกนเรียกกันธรรมดาครับ อำเภอมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กเป็น ของจังหวัดสระบุรีอยู่นะครับ เป็นเขต ภาคกลางอยู่นะครับ เมื่อกี้ภาพ ย้อนกลับได้ไงครับ ผมก็ ตัดต่อคลิปยังไม่ <laughs> เนียนนะ ใครจะพาไปขึ้นรถไฟโยกเยกโยกเยกนะครับ เข้าที่ใกล้ คลองลำตะคองนะครับ เขาไกลๆเห็นทิวทัศน์สวยงาม กล้องสวยๆ
อันนี้ป้าป่วยค่ารถรถให้เลยอ่ะ มันไม่เคยจอด เอารถจริงๆเด้อ กะหรี่ป้าป่วยค่ารถเราลดให้เด้อ
ตัวนี้สถานีรถไฟจันทึกผ่านมาก็ตรงนี้เป็น ตอม่อน่าจะทำให้ มาดูเลาะดูแม่น้ำนะ ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรมาดูเลาะดูน่าจะสวยนะครับ เป็นราง พอมาถึงตรงนี้แล้วก็จะตีโค้งเข้ากับ อุโมงค์นะ ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จริงนี่ครับรถไฟเข้าโค้งบางช่วงก็สวยนะครับ ผมถ่ายมุมกล้องแล้วแต่จังหวะไง กล้องก็สวย ถ้ากล้อง ดีๆหน่อยมันก็จะไม่สั่นไม่โยกนะครับ มีโปรแกรม แอปช่วยนะครับ แต่บางทีแอป มันก็ทำให้ภาพไม่ชัดนะครับ ผมสังเกตบางอันนะแล้วแต่เป็นช่วงนะ คือถ้าเราต้องทำ ด้วยแอปเนี่ยเราต้องถ่ายคลิปสั้นๆมานะครับ ประมาณ ไม่เกิน 5 นาทีหรือ 3 นาทีแล้วค่อยมาทำแล้วมันจะทำให้ภาพเนียนนะ ถ้าเราถ่ายวิดีโอยาวๆ
พ่ออีแม่ไอแม่อีพ่อ
ตอนนี้เข้าที่คลองขนานจิตร ดูฟังเสียงแม่ค้าขายของครับ รถไฟ 135 กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 2อ๋อ เลี้ยวเข้าไปชานชาลาที่ 1 แล้วครับ เดี๋ยว คลองขนานจิตรครับ ตอนนี้สร้างสถานีใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสถานียกพื้นสูงแต่ มีคนลงป่ะเนี่ย คลิปนี้ก็ผมก็จะจบลงแค่นี้นะครับ ถึงคลองขนานจิตร แต่ที่เป็นคลิปเป็นตอนๆเป็นช่วงๆไปนะครับ สวัสดีครับผม